คือเขาถามพี่มาพี่ก็บอกว่าเฮ้ยในการจะเป็นเจ้าของร้านใดร้านหนึ่งอ่ะ คนที่จะสปอนเซอร์คนคนหนึ่งได้เนี่ยมันต้องมี financial อ่ะนึกออกใช่ไหมมันไม่ใช่เจ้าของร้านทุกร้านที่จะสปอนเซอร์คนได้
ใช่
แล้วคุณมั่นใจไหมว่าไอ้ที่คุยกับคนน่ะ มันถูกมันใช่มันชัดมันชัวร์ เขาก็บอกว่า
เพราะว่าก่อนก่อนที่จะสปอนเซอร์ได้อ่ะ
ยอมจ่ายไปแล้ว อืม
อ่า
ต้องจ่ายภาษี
ทางทางกฎหมายทางอิมอ่ะเขาจะเช็คก่อนว่า
อืม
ร้านสามารถดูแลคนคนเนี้ยได้ สามารถถ้าไม่มีงานเลยเนี่ยสามารถจ่ายเงินให้คนที่เราจะพามาเนี่ย หกเดือนเนี่ยจ่ายได้ไหม ถ้าจ่ายไม่ได้เขาไม่ให้สปอนเขาไม่
ค่ะ
ไม่ให้ทำเลย
ค่ะตัวเนี้ยเป็นเหมือน
อืม
จริงๆมันเป็นหลักการจะบอกว่ามันเป็นหลักการเดียวของ เกือบจะเป็นหลักการเดียวทั่วโลกอะ
หลักเหมือนหลักการปกติ
แล้ว ทำไม
เนาะ
ทำไมคนไทยไม่เข้าใจ
คือบางคนเขาก็แบบอันนี้หรือเปล่า
ทำไมคนไทยไม่เข้าใจ พี่ก็ไม่แน่ใจ
บางคนเขาไม่รู้พี่นุ้ยแล้ว
อืม
แล้วบางบางคนอ่ะ
อืม
เหมือน call center ไงมันจะมีจิตวิทยาในการพูด เออแล้วเขาอาจจะคอยตามนู่นนี่นั่นไปแล้วก็แบบพอมาเอะใจได้เอ้า ลองไปปรึกษาทนายลองมาปรึกษาคนนู้นคนนี้ก็เลยมีคนโทรหาพี่นุ้ยด้วยอย่างเงี้ยหรือเปล่าแต่อาจจะจ่ายตังค์ไปแล้ว <laughs> มาเอะใจทีหลัง
ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่ไป final ที่จ่ายตังค์ไปแล้ว
อืม
แต่เอาตรงๆนะว่า
ค่ะอืมน่ะ
คือเดินมาถามพี่อ่ะ พี่ไม่ตามสักคนเลยนะ ทั้งเรียนทั้งทำงาน
อืม
คือถ้าคุณอยากจะทำอะไรคุณต้องมาด้วยตัวเองอ่ะ นึกออกใช่ไหม
ค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้เมื่อกี้ไม่ใช่มะเหมี่ยวใช่ไหม เมื่อกี้พี่สาวมะเหมี่ยวปะ ใช่ไหมหน้าคุณคุณ
ใช่ค่ะพี่สาว
พี่สาวหนูใช่ไหม
อยู่ด้วยกัน
พี่สาวหนูใช่ไหม พี่สาวเป็นคนมาจ่ายเงินค่าเรียนนะคะ
มาแอบส่อง
พี่สาวเป็นคนมาจ่ายเงินค่าเรียนนะคะจำหน้าได้อยู่นะค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่
พี่สาวมาคนเป็นคนมาจ่ายเงินค่าเรียนนะคะ
<laughs> ใช่
จำได้อยู่
พอดีว่า
อืม
พอดีพอดีว่าหลานหลานมาพอดีค่ะ
ก็ อันเนี้ยอยากจะให้อยากจะให้พูดอย่างนี้แล้วกันว่า ถ้าไม่มีความสามารถ ให้พัฒนาตัวเองให้มันมีความสามารถในการที่ เขาจะไปไหนได้แล้วก็เป็นประเทศอะไรเป็นแบบไหน ต้องเหมือนค่อยๆเดินน่ะค่อยๆเดินเดินเดินทางอ่ะ เดินเดินมาให้ได้อย่างเงี้ยแล้วก็ปรึกษาให้ถูกคนพูดอย่างนี้ดีกว่า เพราะว่า ไม่เข้าใจอ่ะทำไมหลอกมันหลอกกันเยอะนะแล้วมันก็เป็นภาพอะไรที่แบบ มันไม่ใช่เรื่องใหม่อ่ะไอ้หลอกไปนู่นหลอกไปนี่หลอกไปนั่นน่ะแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมก็ยังโดนหลอกกันทุกวันทุกวันทุกวันไม่เข้าใจอ่ะ พี่ก็ไม่เข้าใจอ่ะ